วันที่ สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบสองนาทีตามเวลาท้องถิ่นของกรุงปารีส สาธารณรัฐฝรั่งเศส ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย ห้า ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังทำเนียบเอกอัครราชทูตณกรุงปารีส ทรงร่วมกิจกรรมเผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับชุดไทยและผ้าไทย Majestic ชุดไทย Path to UNESCO Intangible Cultural Heritage เป็นวันที่สอง ซึ่งมีพระดำริให้สถานเอกอัครราชทูตณกรุงปารีสในฐานะที่ทำหน้าที่เป็นคณะผู้แทนถาวรไทยประจำยูเนสโกจัดขึ้นเป็นแห่งแรกเพื่อเผยแพร่ชุดไทยและผ้าไทยอันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทยให้เป็นที่รู้จักต่อนานาชาติโดยประเทศไทยได้ประกาศขึ้นบัญชีชุดไทยพระราชนิยมเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมระดับชาติในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้เสนอรายการชุดไทยความรู้งานช่างฝีมือและแนวปฏิบัติการแต่งกายชุดไทยประจำชาติเป็นตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติต่อองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายโดฟลินหัวหน้าฝ่ายความสัมพันธ์ระหว่างรัฐสมาชิกยูเนสโก นางซูซานสเนนเจอร์หัวหน้าหน่วยมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ยูเนสโก ผู้แทนพิพิธภัณฑ์กิมเม่ผู้แทนพิพิธภัณฑ์เกบองรีกลุ่มบริษัทเครือข่าย แอล วี เอ็ม เอส รวมทั้งเอกอัครราชทูตไทยณกรุงลอนดอน เอกอัครราชทูตไทยณกรุงเฮก เอกอัครราชทูตไทยณกรุงโรมและภริยาตลอดจนเอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำสาธารณรัฐฝรั่งเศสและสื่อของฝรั่งเศสร่วมงาน จากนั้นทรงบรรยายร่วมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์อนุชาธีรคานนท์คณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เรื่องประวัติและพัฒนาการของผ้าไทยและการแต่งกายชุดไทยซึ่งมีวิวัฒนาการมาอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นการแสดงออกทางวัฒนธรรมและการปฏิบัติทางสังคมที่สำคัญของประเทศไทยที่ปรากฏเป็นหลักฐานทั้งทางโบราณคดีภาพจิตรกรรมและภาพถ่าย ต่อมาปี สองพันห้าร้อยสาม สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศต่างๆทรงตระหนักถึงความสำคัญของชุดไทยในฐานะที่เป็นเครื่องแสดงอัตลักษณ์ความหลากหลายและการหลอมรวมทางวัฒนธรรมไทยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้มีความรู้ด้านประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและประเพณีไทยร่วมศึกษาค้นคว้าเรื่องการแต่งกายไทยสมัยต่างๆและออกแบบชุดไทยให้สวยงามสอดคล้องกับวิถีชีวิตในปัจจุบัน ทรงฉลองพระองค์ชุดไทยแบบต่างๆที่ตัดเย็บจากผ้าไหมไทยและตกแต่งด้วยงานปักประดับอย่างงดงามรู้จักกันในนามชุดไทยพระราชนิยม ต่อมาได้พระราชทานรูปแบบชุดให้เป็นชุดประจำชาติมีทั้งหมดแปดชุดตั้งชื่อตามหมู่พระที่นั่งองค์ต่างๆประกอบด้วยชุดไทยเรือนต้นชุดไทยจิตรลดาชุดไทยอมรินทร์ชุดไทยบรมพิมานชุดไทยจักรีชุดไทยดุสิตชุดไทยศิวาลัยและชุดไทยจักรพรรดิ สำหรับฝ่ายบุรุษพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงปรับปรุงเสื้อราชประแตนที่มีมาแต่เดิมให้มีรูปแบบที่คล่องตัวสวมใส่ได้สบายยิ่งขึ้นเรียกว่าเสื้อพระราชทาน ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญามีพระปณิธานในการสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการอนุรักษ์ผ้าไทยทรงนำพระประสบการณ์ทำงานทรงศึกษาผ้าทอพื้นเมืองและงานหัตถกรรมพื้นบ้านตามภูมิภาคต่างๆและพระปรีชาสามารถด้านการออกแบบรวมทั้งพระราชทานลายผ้าเช่นผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีผ้าลายขิดนารีรัตนราชกัญญาผ้าลายดอกรักราชกัญญาผ้าลายสิริวชิราภรณ์แก่ช่างทอผ้าและผู้ประกอบการให้สร้างสรรค์พัฒนาต่อยอดภูมิปัญญาผ้าไทยให้มีความทันสมัยและน่าสนใจเกิดการสร้างงานสร้างอาชีพและสร้างรายได้อย่างยั่งยืน ภายในงานมีการแสดงแบบชุดไทยและผ้าไทยที่แสดงให้เห็นถึงการแต่งกายแบบไทยในช่วงเวลาต่างๆซึ่งเป็นที่มาของชุดไทยพระราชนิยมในปัจจุบัน ในการนี้ทรงนำผู้บริหารยูเนสโกกลุ่มอุตสาหกรรมแฟชั่นกลุ่มพิพิธภัณฑ์และเอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำสาธารณรัฐฝรั่งเศสชมนิทรรศการชุดไทยพระราชนิยมและผ้าไทยโดยพระราชทานพระอนุญาตให้เชิญฉลองพระองค์ที่ทรงในโอกาสต่างๆสี่องค์มาจัดแสดงซึ่งตัดเย็บโดยนายธีรพันธ์วรรณรัตน์ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์การออกแบบแฟชั่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสองได้แก่ฉลองพระองค์ชุดไทยเรือนต้นตัดเย็บจากผ้าไหมพื้นสีฟ้าปักไหมน้อยในโอกาสทรงปฏิบัติพระกรณียกิจต่างๆฉลองพระองค์ชุดไทยบรมพิมานตัดเย็บจากผ้าไหมพื้นและผ้าไหมยกทองปักประดับลูกปัดในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงรับพระประมุขประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีและผู้แทนประเทศซึ่งเป็นผู้นำเขตเศรษฐกิจและแขกพิเศษที่เสด็จพระราชดำเนินและเดินทางมาประเทศไทยเพื่อเข้าร่วมการประชุมเอเปกครั้งที่ ยี่สิบเก้า ฉลองพระองค์ชุดไทยจักรีตัดเย็บจากผ้าไหมพื้นและผ้าไหมยกทองปักประดับด้วยลูกปัดและเลื่อมเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุครบสามรอบ แปด มกราคม สองพันห้าร้อย ร้อยหกสิบหก และฉลองพระองค์ชุดไทยศิวาลัยตัดเย็บจากผ้าตาดกรองทองปักประดับด้วยลูกปัดและเลื่อมเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวมทั้งจัดแสดงชุดไทยพระราชนิยมอาทิชุดไทยจักรพรรดิใช้ในงานพิธีเต็มยศกลางคืนชุดไทยบรมพิมานใช้ในงานพระราชพิธีและงานพิธีกลางคืนชุดไทยศิวาลัยใช้ในงานพระราชพิธีทั้งเวลากลางวันและกลางคืนชุดไทยดุสิตใช้ในงานพิธีเต็มยศกลางคืน นิทรรศการการนุ่งห่มสีตามวันแบบชาววังเพื่อให้เกิดสวัสดิมงคลเป็นที่นิยมตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายจนถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งการแต่งกายและสีเครื่องแต่งกายหม่อมเจ้าจงจิตถนอมดิศกุลทรงบรรยายไว้ในหนังสือบันทึกความทรงจำของหม่อมเจ้าจงจิตถนอมดิศกุล อาทิวันอาทิตย์นุ่งผ้าลายสีลิ้นจี่ห่มแพรสีโศกหรือนุ่งผ้าสีเขียวใบไม้ห่มสีทับทิม วันพฤหัสบดีนุ่งผ้าสีแสดห่มแพรสีเขียวอ่อนหรือนุ่งผ้าสีเขียวใบไม้ห่มสีแดงเลือดนก นอกจากนี้ยังจัดแสดงและจำหน่ายผ้าไทยซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพระราชทานแนวพระดำริให้ช่างทอผ้าพัฒนาทักษะและต่อยอดผู้ประกอบการจนมีลวดลายที่สวยงามทันสมัยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมด้วยมีพระประสงค์ในการใช้สีธรรมชาติให้เกิดความสมดุลและรื้อฟื้นภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป ตลอดจนนำเสนอต้มยำกุ้งโดยเชฟชาวไทยซึ่งจะได้รับการพิจารณาให้ได้ขึ้นทะเบียนเป็นตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติต่อยูเนสโกในการประชุมคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการสงวนรักษามรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้สมัยที่ สิบเก้า ในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยต้มยำกุ้งเป็นหนึ่งในอาหารประจำชาติไทยที่วัตถุดิบและส่วนผสมเป็นพืชสมุนไพรไทยและเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายทั่วโลกโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน